วันนี้สภาพหน้าบ้านครับคลองหน้าบ้านผมแดดดีไม่มีลม แล้วก็ฝนตกวันก่อนแล้ววันนี้น้ำเริ่มใสนะ อย่ามาเฝ้าปลาช่อนกัน เพราะว่า ช่วงแดดๆเนี่ยมันก็จะเห็นตัวชัดนะครับถ้าวันไหนไม่มีแดดผมก็มองไม่เห็นปลาเดี๋ยวมารอลุ้นกันนะว่าจะเจอไหม นู่นบ้านเรา เรียบร้อย ช่อนใหญ่ ค่อยๆลอยออกมาเลย โอ้โห ไซโลครับกลางกระหม่อม โดดนี่นะ โถอ้าวหลุดไปแล้ว โอ้โหวิ่งจัด ซ่อนอยู่ใต้น้ำ ซ่อนอยู่ใต้น้ำ เราก็มองไกล ก้อนคอไป โอ้ย เห็นช้าไป เรียบร้อย ลงจอดอย่างสวยงาม แล้วพินวันนี้มาลูกดอก 4.2 นะ ยาว 35 หัวพอกไร้เงี้ยง แล้วยางเนี่ยเป็น 13 รู 5,000 ดม ตัด 17 โอ้โห โอ้โห แทกไปเลย ไม่ติดสาย มันจมมาดิ สวนหน้าด้วย วน <laughs> วนตั้งแต่หัวนู้นครับ วนไปนู้น ฝั่งนู้นไม่ค่อยดีครับ มันเป็นยังไงก็ไม่ มันจะชัน ฝั่งนู้นนะมันจะตลิ่งชันกว่านี้ แถบนี้มันจะลาดๆหน่อย นี่จะวนจะเข้าบ้านแล้ว พอได้หอมปากหอมคอครับ นี่จะวนถึงรอบแล้ว จะเข้าบ้านแล้ว เหลืออีก 2-3 ช่วง เหมือนไอตัวเหมือนมันไอตัวนั้นเลยไอตัวที่โดนหัวฟาดหัว <laughs> มันขึ้นแปลกๆเนี่ย ปลาเกลือเยอะ ปลานิล โอ้โห ไม่น่าต้องเอี้ยวเลย เสียงดังปุ๊ก เสียงดังปุ๊ก มันต้องอย่างนี้ต้องค่อยๆโผล่ดิ ไม่ใหญ่แต่ขึ้นสวย เกมไป ตัวสุดท้ายพอก่อนกินข้าวก่อนครับร้อนมากละ บ่ายกว่าแล้วเข้าบ้านพอดี ไม่บ่ายกว่า2 โมงแล้ว พอครับพอหอมปากหอมคอพอหม้ออยู่4กลมสวยๆ ผลงานช่อนหน้าบ้านครับสวยงามอยู่จ้า ตัวสวยๆเลยอ้วนอยู่ครับปลาหน้าบ้านผมอ่ะมันเป็นปลากินปลานิลนะครับ เพราะว่า ตีเหยื่อปลอมมันก็ไม่ค่อยกินนะ มันกินลูกดอกอะดิ แจ๋ว ท้ายคลิปนี้เราก็จะมีสิ่งที่น่าสนใจมาฝากครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องพร้อมกันเลย
ว้าว เชือกคอมมานโดนะ ตัวนี้นะครับ แว่นตาสำหรับ ตัดแสง ยิงปลา มาดูครับว่าเป็นทรงไหน ปึ๊บ อันนี้เป็นสี อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ Eagle Eye ตัวนี้เป็นเหลือง Eagle Eye ครับ ตัวนี้ ถ้าตามประสบการณ์ก็คือ Eagle Eye เรามองที่แสงไม่ค่อยมีนะแสงน้อยๆ เช้ามืดหรือหัวค่ำอะไรประมาณนี้ ได้ก่อนมืดอะ ถ้าแดดจ้าๆนะมันสำหรับผมนะจะแสบตา เนี่ยถ้ามองอยู่ในนี้นะชัดเลยนะในห้องแต่ถ้ามองเอาไปแดดนะมันจะเหลืองนะมันจะเหลือง อันนี้จะเป็น Eagle Eye CU2 นะครับตัดแสง นี่ ลายพรางขาเป็น ลายของ Real T Real T ก็คือ ไม้จริง ป่าไม้พรางป่าไม้ ลายพรางป่าไม้สวยดีครับ แล้วก็ ยังมี สิ่งที่น่าสนใจที่เราจะขาดไม่ได้เรื่องการหาปลาก็คือ ยางสมใจโอ้มีมาให้3สวยนะ สีม่วงสวยๆสีเหลืองสวยๆแล้วก็สีเขียว เดี๋ยวขออนุญาตใส่แว่นตานิดนึง นี่ครับเป็นม่วง13รู6 13รู3เขียวสมใจ X1 แล้วก็เหลืองนี่ก็เป็น เหลืองนี่เป็นยาง สมใจ X1 13รู4 13รู3 13รู6มี3รูเลยครับมี3สเปคให้ดู ดูเนื้อยางใสๆนุ่มๆ13รู4เนี่ยใช้อยู่ครับปกติผมใช้อยู่แล้วนะ ผมเคยใช้ ก็ยิงปลาผุดนะแรงดี นี่2ตัวนี้ผมไม่เคยใช้แต่ผมเคยเอามาแบ่งปันเพื่อนๆใช้ ม่วง เขียวนี่ตัวใหม่นะเขียว13รู3จากที่ดูเนื้อยางนะครับตามประสบการณ์ แม้จะไม่เคยดึงดูนะ แค่บีบเราก็รู้ว่าเนื้อยางมันนิ่มหรือมันแข็งนะครับ แน่น นิ่มแต่แน่นนะไอตัวรูเล็กมันก็จะย่อมแน่นกว่ารูใหญ่นะ ตัวนี้เคยใช้แล้วแรงดีครับผมยิงปลาผุดอยู่นะ ที่ไปยิงน้ำเอิบก็ใช้13รู4นี่แหละสีเหลือง ตัวนี้เนื้อแน่นผม จับดูแล้วผมอยากจะเอาไปใช้กับ roller นะครับ roller ส่วนตัวนี้เนื้อนิ่ม อันนี้ก็ใช้ยิงปลาน็อกนะเนื้อนิ่มเนี่ยแต่เหมาะกับการยิงปลาน็อก แล้วก็เป็นยางบาง ยิงนุ่มๆยางคู่เดียวอะไรประมาณนี้นะ แรงๆอันนี้ แต่เพื่อนๆยิงปลาผุดกันนะครับ แต่ถ้าเป็นตัดสำหรับใส่มินิและพินนะตัวนี้จะเป็นตัวที่ผมจะเอาไปใส่ roller ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวที่เอาไปใส่คู่เสริมยางเสริมคู่ในนะ ตัวนี้เดี๋ยวสเปคนี้ รอบๆต่อมาก็จะไป ประจำอยู่กับมินิและพิน ตัวนี้ก็จะเป็นตัวยิงปลาผุดทั่วไปนะ ตัวนี้ก็คือ สินค้าจาก เพจนะครับไปเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดแล้วนะครับ ตอนนี้เขาตั้งเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดลุงผู้ใหญ่สมใจนะครับ เป็นสินค้าที่น่าสนใจจาก ลุงผู้ใหญ่สมใจ เพื่อนๆสนใจก็ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ยิงปลาทุกสิ่งทุกอย่างนะครบวงจรที่เจ๊คิตตี้นะ เพจลุงผู้ใหญ่สมใจเข้าไปอุดหนุน ทางเพจ ก็คือค้าขายออนไลน์ได้หรือจะเข้าไปที่หน้าร้านก็คือเส้นลาดบัวหลวงมาวัดไผ่โรงวัวน่ะจะถึงก่อนวัดไผ่ถ้าวิ่งจากลาดบัวหลวงมาแต่ถ้าวิ่งจากวัดไผ่ย้อนขึ้นไปเนี่ยก็จะเลยวัดไผ่ไปประมาณ4 โล 3-4 โลประมาณนี้ ร้านอยู่ข้างทางร้านใหญ่ ก็ฝากสปอนเซอร์ใหญ่ครับ ลุงผู้ใหญ่สมใจ อันนี้เป็น ถ่านเขาเรียกถ่านอะไรอะถ่านอัดก้อนอะเพิ่งจะลองใช้เนี่ยดีนะครับมันไม่ค่อยลุกเลย มันละอุทนแล้วก็ไม่ค่อยเป็นขี้เถ้าอะ ไม่ลุกดีด้วยร้อนลุม
อ๋อ อ๋อไม่เอากู อืม
สุกไหม
สุกอะ สุก สุกแล้วสุก
อาปูไม่ได้เอา
ข้าวเยอะว่ะ
มีปรุงอ่ะ